สวัสดีครับผมผมพันปรมุขเข้ามารักในหลงวันนี้จะมารีวิวโทรศัพท์ในส่วนเขาเรียกว่าเป็นเรือธงของ Samsung ขนาดนี้เลยคือตัวนี้ครับผมคือ Galaxy Note 5 นั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นตัวเรือธงที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงเดือนอ่าเขาเรียกเอช่วงเดือนนี้เดือนอะไรวะ เดือนอะไรเนี่ย
เดือนแปด
เดือนแปดใช่ไหมเดี๋ยวเดือนตุลาจะมีสีดำออกมาแต่ตอนนี้ในส่วนของ Samsung ตัว Galaxy Note 5เนี่ยมีสองสีก็คือมีสีทองและสีเงินเมทัลลิกนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันที่ว่าไอ้ตัวสีทองเนี่ยสีทองของเราเนี่ยมันจะมีปากกา ซึ่งปากกาในส่วนของตัว S Pen ตัวนี้ถ้าเป็นสีทองปั๊บอย่างเงี้ยทั้งด้านมันเป็นสีทองหมดเลยเห็นไหมฮะ เป็นสีทองหมดเลย ลำบากตาตาทั้งทั้งภาพคุณจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของสีดำเมทัลลิกเนี่ยไอตัวปากกาของมันน่ะมันจะกลายเป็นว่า มันจะดูเป็นสีเงิน ซึ่งตัวนี้จะออกแนวเทาเทามากๆเลยนะครับซึ่งจากที่ผมดูแล้วสองสีปั๊บในแต่ละตัวอย่างนี้ปั๊บมันมีความแตกต่างกันนิดเดียวก็คือสำหรับคนที่ชอบสว่างไสววูบวาบเนี่ยก็เอาไปสีทองไปมันดูหรูหรา เรามาคล้ายกันในส่วนของตัวไอ S ไอ Samsung ตัว เอส หก เหมือนกันนะผมว่ามันก็ละไม้คล้ายจริงๆแล้วในส่วนของตัวสีเงินเนี่ยมันก็ดูแบบประมาณเรียบๆหรูๆสำหรับพวกใส่สูทชุดดำอะไรอย่างเงี้ยพวกเครือข่ายเนี่ยผมว่าตัวเนี้ย work โอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องของคุณลักษณะในส่วนของตัว Samsung บ้างแต่ก่อนอื่นปั๊บที่เราผมเองอะเป็นคนที่ใช้ Samsung มาแค่รุ่นเดียวคือ Galaxy Mini ก็คือเรียกว่าตัวตัวหมาลองบ่อนเลยตัวเล็กที่สุดเลยนะครับผมก็แต่ว่าพอขยับมาจับตัวเรือธงสูงสุดขนาดนี้ก็บอกตรงว่าไม่เคยใช้ในส่วนของปากกาอะไรอีส้นตีนพวกนี้มาก่อนเลยใช้รู้สึกงงๆเพราะที่ผ่านมาผมใช้ผมเป็นสาวก Apple อยู่แล้วนะครับของ iPhone อันนี้คือ iPhone ตัวในส่วนของ iPhone หกเอ้ย iPhone ห้าหรือหกวะหกนะฮะก็คือเป็นตัวเรือธง Apple เหมือนกันซึ่งลองใช้มาระดับหนึ่งแล้วปั๊บเนี่ยคือต้องยอมรับจริงๆนะเว้ยว่า Apple เนี่ยหลังจากสตีฟจ็อบสตีฟจ็อบเนี่ยมันบินขึ้นไปบนสวรรค์กลายเป็นยักษ์ <laughs> เหี้ยยักษ์อะไรสักอย่างหนึ่งของพวกลัทธิหัวนมอ่ะเนี่ยฮะแล้วคราวนี้ปั๊บเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยทิมคุกมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยพัฒนาหาอะไรเท่าไหร่เลยนะมันก็เหมือนกับว่าเอาของ iPhone หรือว่าเอาของในส่วนของสตีฟจ็อบคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยต่อยอดไปเรื่อยๆเนี่ยซึ่งสินค้าตัวเดียวที่ทิมคุกทำเองก็คืออะไรวะไอนาฬิกา Apple น่ะ Apple Watch ใช่ไหมฮะซึ่งราคาก็เอาที่มึงสบายใจแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคคราวนี้มาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันพัฒนาในส่วนของตัว Samsung บอกก่อนว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Samsung แต่ตอนนี้ผมลองใช้มาในส่วนของประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วเป็นยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับในส่วนของตัวพอเปิดหน้าจอมาปั๊บไอ้ระบบสแกนลายนิ้วมืออย่างเงี้ยปั๊บก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดมือคุณเปียกก็คือตอนนี้ถ่ายกลางแดดเหงื่อมันแตกมากไอ้ให้กูจิ้มยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยจิ้มไอสัตว์จิ้ม จิ้ม จิ้ม พอเอาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งใช้เวลาตรงนี้พอสมควรนะครับผมขอบคุณครับ มึงจะถ่ายเด็กที่ร้านทำไม โอเคคราวนี้ปั๊บอ่าสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Samsung ไม่เป็นไรฮะเอาที่เนี่ยหรือ iPhone มาก่อนอันดับแรกเลยความแตกต่างสองอย่างเลยนะอันดับแรกไอ้ตัวเนี้ย iPhone มากดมาแล้วปั๊บใช่ไหมมันจะเจอในส่วนของตัวแอปพลิเคชันข้างหน้าเลย อ่ามันเจอ ของ อ่า มันเปิดเจอคือเจอแอปพลิเคชันข้างหน้าเลยไม่มี widget ไม่มีธีมทั้งตีนทั้งสิ้นซึ่งมันข้อดีคือเน้นเร็วไว้ก่อนแต่ว่า Samsung ไม่ใช่เปิดมาแล้วปั๊บมันสามารถตั้ง widget ตั้งค่าธีมอะไรได้โดยการกดค้างที่หน้าจออย่างนี้มันก็สามารถเลือกหน้าได้โยกย้ายได้แล้วแต่ที่มันสะดวกใจเลยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากเข้าไปเจอแอปทั้งหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็กดเข้าตัวในส่วนของตัว back home ตรงนี้หรือว่าตัวแอปตรงเนี้ยมันก็จะเข้ามาหน้าที่เราติดตั้งได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้มันอากาศร้อนนะครับกรุงเทพเป็นเมืองร้อนก็จะมาถ่าย outdoor แหมแหมเยี่ยมเอาก็จะลำบากกันไปนะครับผมอ่ะสิ่งสำคัญในส่วนของตัวไอไอตัว เอส ห้า เนี่ยก็คือในส่วนของ S Pen นะครับไอ้เหี้ยเหงื่อกูออกมากไปหรือเปล่าโอเคเมื่อเราหยิบ S Pen มาไอตัวเนี่ย Note ห้าเนี่ยมันแตกต่างกับ Note สี่นิดนึงที่ว่า Note สี่ปั๊บเราต้องไว้เล็บอย่างเงี้ยฮะเพื่อเขี่ยเขี่ยแล้วก็เขี่ยแย่ตะแคงมันสุดๆเลยแต่ เอส ห้า ในส่วนของตัว Note ห้าเนี่ยเราแค่กดหนึ่งทีเบาๆสะกิดเบาๆกึ๊กมันจะเด้งออกมาแต่สำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยมันหยิบง่ายสะดวกปั๊บอย่างผมเป็นคนมือควายไอการหยิบปากกาเหี้ยเนี่ยบอกตรงๆมันหยิบไม่ได้สุดท้ายกูก็ต้องแคะอยู่ดีแต่ก็ง่ายกว่าในส่วนของ Note สี่เยอะนะหยิบออกมาปั๊บไอปรากฏการณ์ในส่วนของตัวไอคอน Air Command จะโผล่มานะครับ Air Command ตัวนี้คือเรียกว่าจุดขายสัตว์ร้อนไอ้เหี้ยยืนถ่ายก็ได้ว่าหาล่างตัวนี้แหละพอมการรีวิวที่แม่งลำเค็ญที่หายอ่ามันจะมีในส่วนของ Air Command ออกมาไอตัวแรกคือ Action Memo เมื่อเราจิ้มออกมาปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมเอาไอ้ที่หายก็คือสามารถเขียนได้ทุกอย่างเลยนะครับซึ่งในส่วนของความเรียกว่าความการลงน้ำหนักของนิ้วอ่ะ ผมจะกดแน่นๆที่ดูกดแรงๆผ่อน แรงๆอย่างเงี้ยผ่อนอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้จริงไงฮะมันคล้ายๆในส่วนของตัวปากกาหรือว่าดินสอจริงๆเหมือนกันนะแต่ว่าในส่วนที่ผมชอบที่สุดในส่วนระบบของ S ไอตัวเนี้ยหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่เราเอาปากกาเก็บเข้าไปหรือว่าเราจิ้มหน้าจอนี้ปิดคอมไอปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วมีเพื่อนโทรมากิ๊กโทรมาอย่างเงี้ยเมียคนที่ห้าโทรมาปั๊บเราจิ้มโจ๊กไปอย่างเงี้ยแล้วจะเมมเบอร์เฮียสักอย่างปั๊บอย่างเงี้ยในส่วนรุ่นก่อนๆปั๊บเนี่ยเราต้องเปิดเข้ามาหลายหลายหลายขั้นตอนหลายเมนูอันนี้สามารถจดใช้ได้เลยอย่างสมมติว่ามีเพื่อนผมโทรมาปั๊บบอกข้อมูลสำคัญใช่ไหมฮะผมจิ้มมาปั๊บหน้าจอ black screen อยู่เงี้ยผมก็เขียนข้อมูลที่ผมเอ๊ะมันสำคัญผมก็ก็บันทึกเอาไว้เงี้ยใช่ไหมครับ เงี้ย อ่าไอคนนั้นคิ้วมันยาวนะอย่างเงี้ยเอ้ยไอเดียนี้ไม่เข้าท่ากูก็ลบหรือว่าจะบันทึกก็ได้แล้วแต่ซึ่งอันนี้ผมว่ามันใช้ได้จริงแล้วค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเอาโอเคคราวนี้มาดูในส่วนของตัวนอกจากตัวไอ Action Memo กับกระจกในส่วนของ Black Screen แล้วปั๊บไอการเลือกอัจฉริยะคือการครอบหน้าจอนั่นแหละนะฮะไอตัวนี้ใช้ได้จริงเหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่าเราเลือกว่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบ่วงเป็นวงรีหรือว่าเลือกอัตโนมัติก็ได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอย่างเงี้ยแปะ back กลับก่อนในความเป็นจริงแล้วก็จะเลือกอยู่แค่แบบเดียวนะฮะก็คือในส่วนของการเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะตัวเนี้ยจิ้มเป็นหนึ่งทีปั๊บใช่ไหมแล้วก็สามารถ cap ได้อย่างเงี้ยเอ้ยไอเนี้ยอยากจะส่งให้เพื่อนจังเลยเว้ยเนี่ยบันทึกไปที่แกลเลอรี่ก็ได้แชร์ไปที่ Facebook ก็ได้ เงี้ยฮะ เอาที่มึงสะดวกอ่ะอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยผมว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมีอะไรในโลกก็บอกเขาหมดอ่ะเนี้ยอยากรู้ที่อะไรก็บอกเขาหมดซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนอกจากในส่วนของ การแคปหน้าจออย่างนี้ปั๊บนะฮะมันจะมีในส่วนของอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือในส่วนของการเขียนหน้าจอแต่การเขียนหน้าจอตัวเนี้ยมันผิดแปลกจากปกติไปอย่างสมมติผมเขาเข้าเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งอะไรก็ได้อย่างเงี้ยฮะเข้าเว็บนี้แล้วการสร้างสรรค์ดีอย่างเงี้ยผมอ่านการ์ตูนค้างอยู่ใช่ไหมครับผมและคราวนี้ปั๊บเนี่ยเอ๊ะผมรู้สึกว่าเนื้อหาการ์ตูนที่ผมอยากอ่านเนี่ยมันมันมันอยากจะแชร์ให้เพื่อนดูเพราะเพื่อนผมก็สายนี่เหมือนกันผมก็ที่เขียนหน้าจอหนึ่งทีเชะถ่ายไปแล้วปั๊บใช่ไหมมันยังไม่จบแค่นั้นเราสามารถเลื่อนการจับภาพตรงนี้ฮะ เนี่ย เนี่ยเลื่อนการจับภาพเพิ่มเติมได้ เห็นไหมฮะจับภาพไปเรื่อยๆได้ก็คือเขาเรียกว่าจับภาพเป็นแนวตรงเอ้ยเป็นแนวล่างลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมพอเราพอใจปั๊บแล้วก็เรียบร้อยเสร็จภาพที่ออกมาปั๊บมันจะกลายเป็นแบบอะไรวะเนี่ยมันจะยาวอุ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะอ๋อเนี่ยมันเขียนอยู่มันจะยาวไอ้นี่คือจับภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะมันจะยาวกลายเป็นแบบบ้องกัญชาเลย <laughs> ก็แล้วแต่ที่มึงจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้เรื่องนี้หมาป่าเรื่องนี้น่าสนใจเว้ยไอ้เหี้ยหน้าเขาหล่อดีผมก็สามารถวงแล้วเขียนว่าเออสนุกดีนะอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ในส่วนของตัวนี้แล้วก็สามารถเลือกปากกาในการ mark หรือว่าในส่วนของการไฮไลท์ได้ทุกๆอย่างเหมือนกันอย่างเงี้ย เก๋เชียวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แล้วแต่เราถนัดเลยก็ว่าไปนะครับในส่วนของตัวปากกา S Pen ตัวนี้ก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งเหมือนกันก็คือในส่วนของเออลืมบอกปากกา S Pen ตัวนี้ไอคอนมันตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราใช้ปากกาเลื่อนได้อย่างเดียวแต่ว่านิ้วอย่างเงี้ยผมไม่สามารถที่จะเลื่อนหาอะไรมันได้ก็เหมือนกับขูดขูดถูๆอะไรไปลักษณะนั้นก็ว่ากันไปตามสันดานของมันนะฮะคราวนี้ในส่วนของคำว่า S Pen ปั๊บเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือโปรแกรมเนี้ยสำคัญของไอ้ตัวนี้มากก็คือในส่วนของ S Note เราจิ้มมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าอย่างที่ผมอาชีพของผมก็คือไอ้เหี้ยเหงื่อแตกอาชีพของผมคือผมเป็นหมอดูใช่ไหมฮะและผมก็จะเมมในส่วนของดูลูกค้าเอาไว้อย่างเงี้ยซึ่งมันสะดวกกับชีวิตผมมากเลยแต่เห็นไหมคือมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากเนื่องจากข้อมูลมันเยอะมันก็ต้องประมวลผลจากการกรองรูปก่อนแล้วก็จิ้มเจิ้มอะไรก็สามารถทำได้แต่ว่าในส่วนของตัว S Note เนี่ยเมื่อเราใช้แล้วปั๊บเนี่ยมันเปรียบเสมือนในส่วนของตัวสมุดสเก็ตตัวหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งตัวนี้ก็จะมีการเลือกปากกงปากกาได้แล้วแต่ชอบเลยนะครับอย่างปากกาหมึกซึมเนี่ยปากกาดินสอเนี่ยปากกาไฮไลท์พู่กันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเขียนได้ตามปกติซึ่งในส่วนของการลงน้ำหนักเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ยลงน้ำหนักสามารถทำได้แล้วก็จะมีเสียง ของปากกาเข้ามาด้วยนะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วสามารถนำเข้ารูปภาพอะไรก็ได้เนี่ยเข้ามาแทรกแซงคือเหมาะกับพวกชอบตัดแปะ อะไรเงี้ยผมเพิ่งไปกินสตาร์บัคมาอย่างเงี้ยผมก็จะจิ้มโจ๊กไปอย่างเงี้ยอ่าเรียบร้อยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยผมก็จะเอามาแปะไว้อย่างงี้เชะใช่ไหมฮะอ่าอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเขียนบรรยายไว้คล้ายๆไดอารี่ เงี้ยอ่ะอย่างรู้สึกว่าผมมีดินสออยู่เยอะอย่างเงี้ยผมก็เอาดินตัวนี้ลบอ่าใช่ไหมแล้วเขียนไปเป็นความรู้สึกไปง่ายๆสั้นๆอันเนี้ยเป็นดินสออ่ะโอเคเขียนเงี้ยเออแพงดีอย่างเงี้ยกินแล้ว กินแล้วเจริญอะไรก็ก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แต่อ่ะเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวโดนฟ้องก็มีคุณภาพสมราคา เหี้ย จะเลินพวงกันไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกดีสำหรับคนที่ชอบจดบันทึกอะไรลักษณะนั้นอยู่แล้วนะครับผมโอเค ละทิ้งไปอ่าคราวนี้ปั๊บเนี่ยจากประสบการณ์ที่ลองใช้ปั๊บในส่วนของตัว Samsung นะเอากันตรงๆนะแล้วยิ่งมาเทียบในส่วนของตัวเรือธงของตัว Apple โอ้ยเลยไปหยิบ อย่างเงี้ย ในส่วนของตัวเหงื่อไอ้เหี้ยนี่กูมาสงกรานต์ยังไงวะในส่วนของตัว Apple เอส หก เนี้ยฮะก็มีความรู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยนะทำไมสแกนนิ้วกูไม่ได้เอาได้แล้วมีความรู้สึกได้จริงๆนะไอ้ตัว เอส หก เนี่ยใช้มาหนึ่งปีแล้วหรือสองปีแล้วเราเนี่ยคือมันนานแล้วมันยังเร็วมันยังลื่นคือผมใช้แล้วผมไม่ได้เสียบไม่ได้ล้างอะไรมันเลยคือใช้รัวๆมันยังลื่นมันยังคล่องเข้าทุกอย่างได้รวดเร็วแต่ไอ้ Samsung เนี่ยผมใช้ไม่แค่สัปดาห์เดียวมีอาการที่หนึ่งคืออาการหน่วง นะไม่ใช่หน่วงมารุนไฟอะไรทั้งสิ้นมันหน่วงนิดนึงนะครับการเข้าโปรแกรมเข้าโปรแกรมอะไรที่มันเริ่มซับซ้อนปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มแบบเหมือน frame rate ตกนะแต่การเล่นเกมการประมวลผลในเรื่องของแรมอะไรอย่างนี้ปั๊บตัวนี้สูงกว่ารู้สึกได้นะตรงนั้นนะครับผมและมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัว เอส ห้า เนี่ยผมกำลังตัดสินใจเลือกเชื่อไหมขนาดมันตัวเรือธงนะ ผมยังรู้สึกว่า คิดเลยว่าจะซื้อ เอส สี่ หรือ เอส ห้า ดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ เอส สี่ อ่ะมันมีในส่วนของโปรแกรมอะไร Photo Note คือมันสามารถถ่ายสแกนภาพไปปั๊บแล้วมันปริ้นชั่วออกมาแล้วกลายเป็นในส่วนของตัวฟอนต์ซึ่งเอาไปใช้ในส่วนของ Word หรือว่า Facebook อะไรได้มากมาย แต่ตัวเนี้ยไอ้โปรแกรมนั้นหายไปนะครับนั่นหมายความว่า โปรแกรมเนี้ยจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าในส่วนของตัว Samsung ก็บอกว่าเฮ้ยเหี้ยผิดลิขสิทธิ์นะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป แต่ว่าในส่วนของตัว เอส ห้า ตัวเนี้ยมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอันดับแรกคือ Air Command หล่อขึ้นอันนี้แน่นอนสองคือแรมสูงขึ้นประมวลผลเร็วขึ้นทุกอย่างดีหมดแต่ว่าไม่มีในส่วนของตัว Photo Note อย่างที่สองคือตัวเมมไอตัว Note สี่อย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยมันสามสิบสองจิกใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถใส่ในส่วนของตัวเมมเข้าไปได้อีกหกสิบสี่จิกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกแปลว่ามันใช้กันอ้วกแตกเลยแต่รุ่นนี้ไม่มีไอรุ่นนี้ถ้าเกิดมึงอยากได้เมมเพิ่มนะก็จากไอสามสิบสองจิกก็ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมจะได้เมมเพิ่มอีกเป็นหกสิบสี่จิกเนี่ยมึงซื้อเป็น หมื่นเก้าพัน แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าอัปเกรดนิสัยคล้ายๆ Apple นะเอาจริงๆนะในส่วนของตัว Samsung อ่ะ ผมมองว่า Samsung หรือว่าตระกูล Android คล้ายๆ พี ซี มันปรับแต่งได้ใช่ไหมครับเล่นได้ลูกเล่นได้ต้องเอาสะดวกไว้ก่อนแต่ Apple เนี่ยก็คือ Macintosh iOS เนี่ยก็คือเหมือนว่าคอมพิวเตอร์ที่เหมือนกับว่าเน้นเรียบหรูเน้นปัญหาเขาเรียกว่าเอาศักยภาพทั้งหมดออกมาทั้งหมดโดยที่ใช้เมมแล้วก็ข้อมูลให้น้อยที่สุดฉะนั้นปั๊บการที่นิสัยของ Apple เนี่ยก็คือมันต้องทำอะไรต้องค่อนข้างที่เรียกว่าชัวชัวแล้วมีเอกลักษณ์เขาเรียกว่ามีสกุลมีเรียกว่าปัจเจกเฉพาะตัวแต่ว่า Samsung เหมือน พี ซี เหมือนกับพวกเราประกอบเองเครื่องประกอบเองฉะนั้นปั๊บไอ้นิสัยบางอย่างของ Apple นะมึงไม่ต้องเอามาก็ได้อย่างเช่นเฮ้ยมึงอยากได้เมมเพิ่มเหรอวะไอ้สัตว์เพิ่มอีกห้าพันดีวะหกสิบสี่จิกอย่างเงี้ยกูว่ามันผิดทางนะว่า Samsung มาผิดทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะไอ้เนี่ยนิสัยของ Apple ตรงเนี้ยมันเป็นเขาทำได้เพราะว่า Apple มีโทรศัพท์ออกมาแต่รุ่นมีรุ่นอะไรบ้าง อ่า Apple หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแค่นั้น
อืม
ถูกไหมฮะ
จะมีแยกเป็น S
อ่ามีแยก พี เอส นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแต่ Samsung มีรุ่นที่อะไรบ้าง Samsung โอ้โหแม่งแม่งตั้ง
แกรน Galaxy
ตั้งแต่ห้าร้อยยังห้าหมื่นอ่ะไอ้เหี้ยมึงอะไรขนาดนั้นวะแล้วก็นี่คำถามคือมันเจาะตั้งแต่รากแก้วนอนยากย่าอย่างเงี้ยคือมันอิเล็กเคขาไปหมดแล้วแต่รุ่นปั๊บ
อัลฟ่า
Android บ้านพ่อมึงกลายเป็น Android KitKat Android ขนมเปียกขนมเปียกปูนหาเต็มไปหมดอย่างเงี้ยมันแปลว่ามันจับฉ่ายมากเลยนะเว้ยแล้วมันกลายเป็นว่านี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม Apple ถึงราคาไม่ลงไง และ Samsung Samsung จะทำแบบ Apple เนี่ยนะก็คือมีแยกรุ่นแยกเมมจ้าไอ้เงี้ยมันมีหกสิบสี่จิกกับสามสิบสี่จิกนะไอ้สามสิบสองจิกนะอยากได้จะไม่ซื้อเพิ่มสิ Apple มันทำได้แต่ Samsung นี่อย่าไปทำเลยผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับผมก็เป็นรีวิวเชิญด่า <laughs> เพียงสั้นๆมีเท่านี้จากประสบการณ์ใช้จริงมาหนึ่งสัปดาห์ถามตรงๆว่ากับราคาที่กับตัวเรือธงตัวนี้ใช้โอเคไหมผมว่าในฐานะที่ผมเป็นคนที่ใช้ Apple มาตลอดไม่เคยใช้เออใช้ Samsung มาแค่ตัวเดียวคือ Galaxy Mini นะก็ถือว่ายังมันไม่ขี้เหร่หรอกเพราะมันเรือธงมันแม็กอยู่แล้วไอคนที่ตัดสินใจจะซื้อซื้อแต่ว่าถามว่าถ้าเทียบกันในส่วนของตัวเรือธงของค่าย Apple ในส่วนของตัวไอ iPhone อย่างเงี้ยเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะไม่มีตอแหลไม่ต้องมีอะไรมาคุมกูเพราะกูซื้อเองทั้งคู่ไม่มีใครมาสั่งอะไรกูได้อยู่แล้วนะครับ Apple จะเสถียรกว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ Samsung แพรวพราวกว่าชัดเจนกว่าภาพในส่วนของวิดีโอแล้วก็ภาพคมภาพนิ่งถ่ายได้ชัดกว่านี่คือ Samsung นะครับผมไอตัว Apple ถ้าใครใช้ iTunes นะการโอนย้ายข้อมูลผมว่าไม่มีปัญหาแต่ Samsung สำหรับคนที่ไม่เคยใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเลยอันนี้มันง่ายแบบง่ายเวอร์แค่โยนไปในโฟลเดอร์ให้มันถูกแล้วก็ดึงออกมาเท่านั้นเองนะครับความแตกต่างของสองตัวนี้อยู่ที่ว่าคุณจะใช้ทำอะไรถ้าเป็นคนที่อย่างผมจดตลอดเวลาผมถึงได้เปลี่ยนจากในส่วนของ iPhone มาเป็นในส่วนของตัวมินิเอ๊ะในส่วนของตัว Note 5เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์แต่สำหรับคนที่ใช้เป็นโทรศัพท์นะแล้วไม่เน้นจดนะผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ iPhone หรือว่าใช้โทรศัพท์ที่ไม่ต้องมีปากกาก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ต้องไปล้ำมากเอาดีว่ามันตอบสนองคุณยังไงนะครับก็จบในส่วนของการรีวิวแบบใช้เองขำๆแบบเรียกว่ารีวิวเชิญด่าเพียงเท่านี้ผมประมุขพระมหาและในหลวงครับผมสนใจหรือว่าจะ ติดต่ออะไรก็ ติดต่อมาแล้วกันครับสวัสดีครับ